รองนายกรัฐมนตรีครับ ตอบทีเดียวเลยนะครับเพราะท่านใช้เวลา10 นาทีแล้วนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิก ที่เคารพ ท่านกุลเดชนะครับที่เคารพขอบคุณที่กรุณาเป็นห่วงนะครับแล้วก็ได้ไถ่ถามทำให้รัฐบาลมีโอกาสได้ตอบท่านในวันนี้นะครับ ท่านได้ถามข้อใหญ่ๆหนึ่งข้อท่านได้ถาม ในลักษณะกล่าวหา7ข้อนะครับ ท่านบอกว่ารัฐบาลนิ่งนอนใจไม่เคยนิ่งฮะแล้วก็ไม่เคยนอนนะฮะ ทำงานตลอดเวลาครับนะครับนี่ข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองท่านบอกไม่เตรียมการเตรียมครับเตรียมมาตลอดเวลานะครับข้อสามท่านบอกว่าไม่เตรียมเครื่องมือเตรียมเรียบร้อยครับท่านมีปัญหาที่ไหนท่านบอกผมสินะครับ ข้อสี่ท่านบอกว่าไม่เตรียมงบประมาณเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับขอให้เกิดปัญหาจริงนะครับแล้วก็การใช้งบประมาณถูกต้องรวมทั้งตัวท่านเองนะครับถ้าต้องการใช้งบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนก็ขอให้บอกมานะครับข้อ5ท่านบอกว่า รัฐบาลกล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ขัดขวางงบ เงินกู้ 350,000 ไม่เคยกล่าวหาครับเพิ่งเคยได้ยินวันนี้แหละครับ นะครับข้อที่6นะครับผลงานน้ำไม่มีมีครับถ้าไม่มีวันนี้ท่วมไปแล้วท่านปีที่แล้วก็ท่วมนะครับอันที่7ท่านบอก2 สิงหาคม ปี54น้ำเท่าวันนี้ไม่จริงครับ วันนี้น้ำในเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์รวมกันแล้วได้ 50% ปี54 2 สิงหาคมน้ำมี70 กว่าเปอร์เซ็นต์ท่านครับเอาละช่างมันนะครับนี่ก็ในเมื่อท่านพูดผมก็ตอบท่านไปข้อๆตอนนี้ไอ้ข้อใหญ่ที่ท่านถามว่ามาตรการเร่งด่วนหน้าตาเป็นไงผมเรียนท่านนี้ฮะ ผมจะตอบท่าน6ข้ออย่างรวดเร็วนะฮะ ฝนนะครับถึงวินาทีนี้ถือว่าค่อนข้างมากแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะหนักไปถึงวันที่30เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระบายน้ำออกทะเลให้เร็วที่สุดไม่ว่าจากทุ่งจากแม่น้ำนะครับข้อที่2กรณีของแม่น้ำนะครับ ที่น่าห่วงในแม่น้ำเจ้าพระยา ที่บางบาน เพราะว่าน้ำเกินตลิ่ง1 เมตรนะครับที่ปราจีนนะครับมีหน้าห่วง2จุดคือที่กบินเกินไปเมตร48ที่ศรีมหาโพธิ์เกินไป68 เซนนะครับ ที่ศรีสะเกษ หนักที่สุดนะครับเกินไปเกือบ4 เมตรนะครับแต่ศรีสะเกษ คงจะแก้ไขได้ภายในสักอาทิตย์นี้นะครับต้องขออภัยด้วย พื้นที่นะครับ ท่วมไป29จังหวัดจะคลี่คลายทันทีคือวันนี้พรุ่งนี้5จังหวัดยกเว้นฝนตกหนักไม่อีกนะครับความเสียหายพื้นที่เกษตร1 ล้านไร่ บ้าน 6,900 หลังนะครับโรงเรียน168แห่ง อ่างเก็บน้ำวันนี้นะครับยังรับได้อีก 12,300 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็แปลว่า ยังตกหนักๆมาได้อีกหลายทีนะครับห่วงน้ำใต้เขื่อนอย่างเดียว ไม่ต้องห่วงน้ำเหนือเขื่อนที่จะมาซ้ำเติมเหมือนอย่างปี 54 นะครับสำหรับกทม น้ำนะครับยังอยู่ที่ระดับเมตร77เหนือน้ำทะเลปานกลางซึ่งระดับสูงสุดที่กทมรับได้เนี่ยนะครับรับได้ประมาณ2 เมตร 70นะครับรวมทั้งฟรีบอร์ดด้วยเพราะฉะนั้นกทมเองก็ยังไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นน้ำฝนนะครับ ความช่วยเหลือ จะใช้ประกาศของกระทรวงเกษตรปี 2552 นะครับสำหรับปภ.ปัจจุบันใช้กำลังพล 7,000 คนนะครับได้เตรียมอาหารน้ำเวชภัณฑ์ห้องสุขาเรืออะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้ท่านพูดมาคำหนึ่งผมว่าท่านคงพูดเล่นมากกว่า นะฮะท่านบอกว่า โอ้ยไปแจกของนี่นะครับถุงยางชีพนี่ มันเป็นการซ้ำเติม ผมยังไม่เคยได้ยินประชาชนคนไหนเขาพูดอย่างนี้เลยนะท่าน นะครับ มันไม่ซ้ำเติมเราเข้าไปช่วยนะครับเอาของไปให้มันจะซ้ำเติมอะไรครับนะครับ มีผมเนี่ยทำแปลกกับคนอื่นนิดๆนะครับปกติเขาจะมาเข้าแถวยาวๆแล้วเราก็ยืนอยู่แล้วเขาก็เดินมาผมก็ขอร้องผู้ว่าบอกอย่าเลยมันเสียเวลาท่านผมแล้วก็ที่มาเนี่ยแบกไปแจกเขาว่าดีที่สุดนะนั่นคือสิ่งที่ผมทำแล้วหนวนจะแก้ไขสิ่งที่ท่านบ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเอาคนมาเข้าแถวผมเพิ่งทำสดๆที่ศรีมหาโพธิ์ไปเมื่อวานแบบนี้นะครับ แล้วท่านก็บอกว่าดีกรีของการเตรียมการไม่เต็มที่ เต็มที่ครับนะฮะทำเต็มที่ตลอดเวลาเพราะว่าเราประมาทกับสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ ท่าน ไปตำหนิท่านนายกนะครับบอกว่าท่านนายกพูดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอะไรเงี้ยนะครับแล้วท่านไม่มาดูแลผมได้รายงานท่านนายกทุกวัน นะครับเมื่อสักครู่ท่านก็โทรมาถึงผมบอกคุณปประสบไปตอบเองก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปรับฟังความเห็นนะครับมีอะไรก็เอามาช่วยกันทำเพราะฉะนั้นท่านนายกเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลานะฮะเดี๋ยว บ่ายนี้ก็จะไปดูไปแจกเรือนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็จะไปประชุม เพราะฉะนั้นก็เราก็ช่วยกันทำนะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ได้กรุณาถามนะครับผมก็ท่านบอกให้ผมพูดแบบ ไม่ให้พูดแบบนักวิชาการผมก็ตอบสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับตรงดีนะครับผมใช้เวลาเท่านี้ก็พอนะฮะเผื่อถ้าเหลือนะผมอนุญาตขออนุญาตท่านประธานนะให้เอาเวลาผมมาถามผมเดี๋ยวผมจะตอบให้อีก
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตอบไหมครับ ท่านขอภาพ5ภาพนะครับประธานอนุญาตเชิญนะ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายประชา ประสบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะตามที่ท่านสมาชิกได้มีความเป็นห่วงเรื่องปัญหาทั้งหลาย ผมขอยืนยันว่ารัฐบาลนะฮะโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราตระหนักและเราก็มีการดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะในขณะนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงไปในพื้นที่ล่องรถนะฮะไอ้ล่องเรืออยู่นะฮะที่ให้การช่วยเหลือส่วนในท่านสมาชิกที่อยู่จังหวัด อุทัยธานีนะครับ ก็ต้องขอเรียนว่านะก็มีการในเรื่องของการช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนนะในเบื้องต้น ที่เราดำเนินการได้โดยทันทีก็คือในเรื่องปัญหาปากท้องก็คือถุงยางชีพถุงยางชีพนั้นเอาไปใช้ประโยชน์นะจำนวนกว่า 4,000 ถุงแล้วนะครับในเรื่องของครัวเรือนยาเวชภัณฑ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็รวมถึงหญ้าแห้งนะรวมถึง รถสุขารถอะไรทั้งหลายที่เราดำเนินการปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่น้ำท่วม ในการช่วยเหลือก็ต้องขอยืนยันว่ามีทั้งเครื่องสูบน้ำ6เครื่อง นะครับแล้วก็ห้องสุขาที่ตั้งอยู่บนบกอีกจำนวน3หลังทั้งเต็นท์นะและเครื่องสนับสนุนเครื่องสูบน้ำทั้งหมด31เครื่อง ที่ดำเนินการอยู่ในพื้นที่รวมถึงท่านสสชาดาด้วยนะที่ได้มีการแจ้งความเดือดร้อนของราษฎรมาที่กระทรวงมหาดไทยขณะนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงไปดำเนินการส่วนมาตรการป้องกันทั้งหลายเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการป้องกันอยู่แล้วต้องขอเรียนว่าปัญหาที่เกิดนั้นมันเกิดจากฝนที่ตกหนักเกิดจากร่องมรสุมที่ตกนะฮะก็เลยทำให้น้ำเนี่ยเอ่อล้นในแม่น้ำนะครับประกอบกับ น้ำเอ่อล้นแล้วเนี่ยมันก็มีการระบายน้ำก็ทำให้น้ำเกิดการท่วมนะเมื่อการท่วมแล้วก็มีการแก้ไขต่างๆไม่ได้ปล่อยปละละเลยด้วยประการใดๆความเสียหายต่อพี่น้องชาวเกษตรทั้งหลายเมื่อน้ำลดก็ตอนนี้มีการจัดการสำรวจการเตรียมทั้งหลายที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือกับราษฎรนะไม่ว่าที่เกี่ยวกับอะไรทั้งหลายนะเราดำเนินการอยู่แล้วนะครับไม่ได้อยู่เฉยๆยืนยันนะฮะมีการติดต่อจากท่านผู้ว่ามีศูนย์ตั้งศูนย์อำนวยการตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่กี่วันนี้กระทรวงมหาดไทยได้มีการเชิญผู้ว่าการจังหวัดที่เกี่ยวข้องทั้งในกรุงเทพและเขตปริมณฑลเพื่อเตรียมมาตรการป้องกันนะฮะรับมือถ้าหากมีภัยพิบัติน้ำเกิดขึ้นเรื่องเครื่องสูบน้ำน้ำมันเรือความพร้อมของท้องถิ่นจังหวัดป้องกันภัยสาธารณจังหวัดรวมถึงในขณะนี้ก็มีให้นายแพทย์สาธารณสุขนะฮะรวมถึงหมอ พยาบาลอสมลงไปในพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือในการตรวจให้ความรู้ให้คำแนะนำในการช่วยเหลือเกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆนะครับก็ขอ ตอบเพิ่มเติมจากท่านรองนายกในส่วนนี้ครับ
ท่านกุลเดชนะผมให้อีก1 นาทีนะครับเชิญนะ
ก็ ท่านประธานอย่าขัดผมบ่อยครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองนายกครับที่จะให้เวลาผมเพิ่มเพื่อจะให้ถามให้ท่านตอบ นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านตอบก็ถูกต้องครับท่านบอกท่านมีกำลังมีคนมีงบประมาณ มีทุกอย่างพร้อมมีอะไรให้ผมบอกแต่เท่าที่ผมเห็นในพื้นที่ก็อย่างที่ผมเรียนท่านแหละครับ ผมเรียนถามท่านผู้ว่ามีถุงยางชีพให้ผมพอจะไปดูแลชาวบ้านบ้างไหม ชาวบ้านว่าไงท่านผู้ว่าบอกว่าผมแจกไปรอบแรกแล้วครับ 2,000 ครับรอครบ7 วันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะทำเรื่องขออนุมัติรอบ2ครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับผมเรียนท่านอย่างนี้ครับแล้วก็ฝากท่านไว้นิดหนึ่งก่อนจะถามคำถามที่สองก็คือท่านใช้ท่านบอกท่านมีครบมีทุกอย่างครบแต่ทำได้แค่นี้เหรอครับน้ำก็ยังท่วมเหมือนเดิมครับท่านครับ ต่อประเด็นทำ คำถามที่สองนะครับ เมื่อท่านตอบแผนระยะสั้น ระยะเร่งด่วนแล้วในแผนระยะยาว ท่านพอจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนได้ไหมครับว่าท่านได้เตรียมแผนอะไรไว้บ้าง อย่าบอกแต่ว่าเหมือนท่านนายกพูดเมื่อปี54ว่าเอาอยู่เอาอยู่พูดทีไรเขื่อนแตกน้ำทะลักทุกที นะครับ พี่น้องประชาชนก็เข็ดแล้วครับกับไอ้คำนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเรียนขอท่าน นายกด้วยซ้ำไปครับว่าหาผู้รับผิดชอบมาจริงๆสักคนหนึ่งเถอะครับ ผมยังไม่อยากให้ท่านรองมารับผิดชอบครับเพราะว่าท่านโดนหลายเรื่องแล้วเกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการน้ำเนี่ยครับ
เอาละครับ เดี๋ยวให้ท่านรองนายกตอบเชิญท่านรองนายกครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับ
คำถามคำตอบสุดท้ายนะเชิญ
ก็ขอบพระคุณฮะที่เสนอชื่อเปลี่ยนผม ท่านแน่ใจนะว่าเปลี่ยนผมแล้วเนี่ยน้ำจะไม่ท่วมอ่ะ <laughs> ท่านบอกว่าที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ท่วมหรอกครับ นะฮะไม่ท่วมเหมือนปี54เนี่ยนะแน่นอน 100% นะครับ ก็จะเท่าๆกับปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ไม่มากมายอะไรนะครับหน้าฝนประเทศไทย ถ้าไม่มีฝนแบบนี้นะครับเราอยู่ไม่ได้หรอกนะครับหน้าฝนของประเทศไทยถ้าไม่มีน้ำท่าแบบนี้นะครับไม่มีน้ำที่ไหลเข้าไปในทุ่งแบบนี้นะครับทุ่งเจ้าพระยาก็ไม่ใช่ทุ่งเจ้าพระยานะครับนี่เป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติของประเทศไทยก่อนจะเป็นประเทศไทยครับเป็นอย่างนี้ในเดือนนี้หน้านี้นะครับท่านไปดูสถิตินะครับ แผนระยะยาวนะครับเอาสั้นๆนะครับท่านคงไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่นะไอ้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะฮะแต่ผมก็จะพูดอยู่วันยังค่ำนะครับต้นน้ำทำให้ป่าดีกว่าเดิม นะเก็บน้ำซับน้ำชะลอน้ำเงินหมื่นล้าน ทำแต่ปีที่แล้วสองนะครับเสริมเขื่อนคือน้ำจากป่ายังไงก็ต้องไหล จากที่มีอยู่แล้วเสริมเข้าไปอีก21ลูก ก็จะเก็บน้ำได้มากขึ้นสามารถชะลอน้ำได้ยามหน้าแล้งก็ใช้ได้ นะครับนี่คือภารกิจของต้นน้ำ กลางน้ำ นะครับชะลอน้ำด้วยแก้มลิงเป็นการทำแก้มลิงระบบใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยทำมาคือ40แห่ง เก็บน้ำได้ประมาณหมื่นล้านและชะลอน้ำได้ สุดแล้วแต่นะครับสถานที่บางแห่งก็เป็นหลายชั่วโมงบางแห่งก็เป็นหลายวัน นะครับ แก้มลิงทั้งหมดจะอยู่เหนือนครสวรรค์พร้อมทั้งมีการขุดลอก บึงบางเหนือนครสวรรค์ขึ้นไปรวมทั้งแม่น้ำเก่าๆซึ่งใช้ไม่ได้เช่นแม่น้ำพิจิตรนะครับเป็นต้น ปลายน้ำก็คือเอาน้ำลงให้เร็วที่สุดและไม่ทำให้เกิน ความสามารถของลำน้ำนะครับเอาตัวอย่างนิดเดียวกรุงเทพเมื่อไหร่น้ำเกิน 3,500 หมายถึงลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะล้นตลิ่งและก็ท่วม เมื่อปี 54 มา 5,000 เราโจทย์ของเราก็คือว่าต้องเอา 5,000 ให้เหลือ 3,500 ให้ได้ก็คือการทำผันออกไปทางตะวันตกและตะวันออกรวมแล้ว 1,200 นั่นคือแผนระยะยาวนะครับแผนที่ว่านี้ก็เป็นไปอย่างที่ท่านทราบ ภายใน 5 ปี ควรจะเสร็จ จะยาวไปกว่านั้นก็ไม่มากนักถ้าแผนเหล่านี้เสร็จนะครับผมมั่นใจ ในทางเทคนิคแล้วก็จากการที่ดูประเทศอื่นเขาทำนะว่าถ้า น้ำท่วมไม่มากกว่าปี 54 ไม่มีทางที่จะท่วมอีกต่อไป นะครับเราใช้สถิติ100 ปีครั้งนะครับเขาเรียกว่า 100 year return period มาใช้ในการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นขนาดของลำน้ำนะครับ ความสูงของเขื่อนที่จะกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันล้นไปจากลำน้ำก็เรียนท่านทราบว่าแผนระยะยาวเราก็มีมาตลอดส่วนที่ท่านพูดว่าเขื่อน ท่านนายกพูดทีไรเขื่อนแตกทุกที ไม่ทราบว่าท่าน มีข้อมูลป่ะ นายกไปพูดตอนไหนเขื่อนไหนแตกนะครับไม่มีหรอกครับนะฮะพูดยังไงเขื่อนแตกนะฮะไม่ใช่เทวดาเนี่ยพูดแล้วเขื่อนแตกนะครับมันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะผมเรียนท่านนะฮะเอาความดีความชอบกับท่าน เมื่อวานผมไปที่ลาดยา นะครับ ออก 4:30 นะท่านเอาเครื่องบินบินไปกลับ ทุ่มครึ่งนะครับก็ขึ้นเครื่องบินบินมานะฮะฝนก็ตกก็นั่งนอนนอนนะเอ๊ะจะได้ลงหรือเปล่าหรืออาจจะตกนะครับก็มีชาวบ้านจากนครสวรรค์จากอุทัยจากกำแพงเพชรนะครับ10,000 กว่าคนนะท่านนะครับร้องกันกระจองงอแงเพราะว่าแม่น้ำสแกกรังนะครับก็ค่อนข้างสูงนะฮะลาดหญ้าใช่ไหมฮะ แม่น้ำแถวๆนั้นก็ขึ้นมาสูงนะครับก็ไปท่วมที่นาสาโทเขาผมก็ไปรับปากว่า ในโครงการ 350,000 เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในประเด็น เขื่อนแม่วงนะครับถ้าได้ทำก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะแก้ไขทั้งปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งก็ฝากท่านด้วยนะที่นำเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าท่านด่วนจะพูดเรื่องแม่วงขึ้นมานิดๆนะครับแล้วท่านก็เป็นสสอุทัยจังหวัดอุทัยก็มีปัญหาน้ำท่วมนะครับ ถ้าคุมแม่น้ำสแกกรังไม่ได้ท่านก็จะท่วมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่วมตามธรรมชาติก็ขอบคุณมากครับ